สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรายละเอียดของ patch 1.2.2 ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับผม ซึ่งมีรายละเอียดการอัปเดตเนี่ยเยอะมากๆนะครับ รวมถึงการแก้บั๊กและก็เพิ่มระบบใหม่ๆ ที่จะทำให้เราเล่นเกมนี้เนี่ยได้ง่ายขึ้นเนาะซึ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ครั้งแรกของ Richman Shop ในงาน Thailand Game Show 2024 แจกใหญ่ ROG Phone 8 Pro และรางวัลอื่นๆ จากพวกเราอีกเพียบกิจกรรมและโปรโมชั่นเฉพาะงานนี้เท่านั้น พร้อมสตรีมเมอร์ในงานนี้ที่นี่ที่เดียว เจอกันที่บูธ H2 ในงาน Thailand Game Show 2024 เตรียมสนุกมันส์กันได้เลย
และสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำ LDPlayer partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดสำหรับเล่นเกม Android บน PC ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิป หรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ ldplayer.net ได้เลยนะครับ โอเค มาเริ่มกันที่อย่างแรกเนาะก็คือตัวละครใหม่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าต้องออกเสียงชื่อเขาว่ายังไงเหมือนกันเนาะจะเรียกว่าทาซีแทซี่หรืออะไรก็ได้นะครับ หรือจะเรียกคลิกซี่เหมือน ROV ก็ได้นะทุกคนเพราะว่าเหมือนกันมากๆเลยเนาะตัวละครนี้เนี่ยทางเพจ Official เขาก็ได้ปล่อยออกมาแล้วนะไม่ใช่ข้อมูลหลุดเนาะก็ปล่อยออกมาเป็นเงานะครับซึ่งเราก็เดาได้จากการเล่นเนื้อเรื่องมาแล้วแหละนะครับผมอันนี้หลายๆคนก็น่าจะได้เห็นกันแล้ว ในเรื่องของ skill ของตัวนี้นะครับถ้าอิงจากในเกม AFK Arena เนาะซึ่งไม่มั่นใจว่าเขาจะดึงความสามารถทั้งหมดจาก AFK Arena เนี่ยเข้ามาด้วยหรือเปล่า แต่ว่าเอาแค่แบบเบื้องต้นเนาะสำคัญสำคัญของตัวละครนี้นะครับก็คือเขาจะมี skill ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยหลับได้เนาะก็จะคล้ายๆกับ skill CC นั่นแหละ แล้วก็ skill ของเขาเนี่ยจะมี summon ด้วยนะ ไม่มั่นใจว่า summon อะไรออกมานะครับ แล้วก็จะมี debuff ที่จะทำให้ศัตรูได้รับ damage แรงมากขึ้น 25%ด้วยคล้ายๆกับไลเนียอีกแล้วนะทุกคน แล้วตัวของแทซีเองเนี่ยก็จะเป็นตัว support เนาะเผ่าไวเดอร์นะครับแล้วก็มี heal ด้วยเหมือนกันเนาะเป็น support ที่ heal ได้นะครับด้วยความสามารถคร่าวๆประมาณนี้นะถ้าเขาเข้ามาเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากๆที่เขาจะเป็น support meta คนใหม่นะทุกคนแต่ยังไงเราก็ต้องรอดูกันก่อนเนาะเพราะว่าใน AFK Arena เนี่ยบางทีเขาก็ไม่ได้ดึงความสามารถของตัวละครนั้นๆมาทั้งหมดนะครับแล้วก็ปกติเนี่ยถ้าเขามีข้อดีเขาก็ต้องมีข้อเสียด้วยสักอย่างหนึ่งนะเพื่อไม่ให้ตัวละครนั้นเนี่ยมัน power creep มากจนเกินไปนะทุกคนโอเค ต่อไปอย่างที่2นะครับก็จะเป็นกิจกรรมใหม่เนาะ Arcane Labyrinth นะครับก็น่าจะเป็นเขาวงกตมนตรานะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับของรางวัลก็ได้ตั๋ว 15 ใบนะครับได้ตั๋วไปแลกแฟชั่นเนาะแล้วก็กุญแจฟ้าอีก 60 อัน แล้วก็ในส่วนของการประลองวีรบุรุษก็จะเปลี่ยนบอสใหม่แล้วนะครับรอบนี้ก็จะเป็นมาริดีเนาะส่วนภารกิจท้าทายเนี่ยก็จะมีเลนย่าไบรอันฟอร์เบลนะครับแล้วก็จะมีแสงมืดอย่างแบเรียลอีกแล้วนะครับรอบที่แล้วก็แบเรียลนะหลายๆคนเนี่ยไม่มีตัวละครนี้มันก็เล่นไม่ผ่านเนาะยากลำบากอีกแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น quest ชื่อเสียงเผ่าอันใหม่นะครับทุกคนซึ่ง รอบนี้เนี่ยก็จะมี artifact ใหม่ให้เราด้วยเนาะก็จะเป็นโล่นะครับซึ่งตรงนี้ไม่มั่นใจนะว่าเขาจะเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าหรือว่าอาจจะมี artifact อื่นๆเพิ่มเติมหรือเปล่าอย่างเช่น artifact ธงหรือว่า artifact สายฟ้านะครับผมตรงนี้ต้องรอดูเนาะแต่ว่าเบื้องต้นตามข้อมูลที่มันขึ้นมาเนี่ยมีแค่ artifact โล่แค่อันเดียวเท่านั้นนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดแฟชั่นจาก quest ชื่อเสียงเผาอันเมื่อกี้นะทุกคนก็ไม่รู้ว่าเท่หรือว่าถูกใจใครหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันค่อนข้างเฉยๆนะครับและทีนี้ก็จะมี skin ใหม่ของอีกอร์ด้วยนะครับเป็น skin ฟักทองเนาะซึ่งคิดว่าน่าจะเข้ามาเพื่อต้อนรับช่วงวันฮาโลวีนด้วยนะเขาก็เลยแบบให้เป็นฟักทองเนาะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับยังไม่ทราบว่าจะมีของตัวละครอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยหรือเปล่าเนาะแล้วทีนี้ในร้านค้าซีซั่นเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเศษตัวละครให้เราแลกเพิ่มเติมแล้วก็คือของลูโดวิกและก็ของปู่อันมัสนะครับในที่สุดเราก็จะแลกเศษของปู่อันมัสได้สักทีเนาะซึ่งปู่อันมัสเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับเป็นตัวละครสำคัญมากๆเลยเนาะของทีม CC ที่เราใช้ในการผ่านด่าน AFK นะครับแล้วก็ใน PVP เนี่ยปู่อันมัสก็โกงนะถ้าเราสามารถเล่นเป็นทีม CC ได้ให้ไอรอนรวบอะไรเงี้ยปู่อันมัสก็ล็อกขาเนาะคือแบบเอาไปเล่นใน PVP โกงมากๆเลยนะครับผมส่วนลูโดวิกก็ฮิวโคตรแรงเลยนะครับเพื่อนๆสามารถเอาไป combo กับทารินได้ด้วยนะที่ทารินเนี่ยเขาจะลดเลือดตัวเองเนาะเวลาใช้ skill ถ้ามีลูโดวิกคอย heal เรื่อยๆเนี่ยทารินก็จะตายได้ยากขึ้นนะครับรวมถึงการนำไปเล่นใน PVP อะไรต่างๆเนี่ยลูโดวิกก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เก่งมากๆเหมือนกันนะแต่ว่าตรงนี้เราก็ต้องวางแผนกันสักนิดนึงนะเพราะว่าตั๋วที่ใช้ในการแลกเนี่ยมันเป็นตั๋วซีซั่นเนาะถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ผลึกเอาไปตีบวกตัวละครขึ้นเป็น6ดาวเนี่ยก็จะเป็นต้องเก็บตั๋วตรงนี้ไว้เพื่อเอาไปแลกอันนั้นแทนนะครับซึ่งมันใช้ถึง 48,000 เลยนะมันก็เยอะอยู่เนาะถ้าเราเอามาแลกเศษตัวละครเนี่ยก็ต้องทำใจนะครับว่าผลึกตีบวก6ดาวก็จะได้ช้าออกไปเนาะตรงนี้ก็วางแผนการใช้งานให้ดีๆด้วยต่อไปนะครับอีกหนึ่งระบบที่ดีมากๆเลยนะทุกคนคือผมรอระบบนี้มานานมากนะก็คือการจัด preset ทีมนะครับเราจะสามารถจัด preset ทีมของตัวละครเพื่อนำไปใช้ในโหมดต่างๆได้แล้วนะครับผมเราแยกได้เลยว่าทีมนี้เนี่ยจะเอาไปใช้ใน AFK นะทีมนี้เอาไปใช้ใน PVP นะอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราไปเล่นก็คือเลือก preset ได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปจัดตัวละครใหม่เรื่อยๆให้มันเสียเวลานะครับรวมถึงทีมตรงนี้เนี่ยเขาจะมีโค้ดให้ด้วยนะซึ่งเพื่อนๆสามารถนำโค้ดอันนี้เนี่ยไปแปะให้กับผู้เล่นคนอื่นๆเนาะให้ผู้เล่นคนอื่นนะครับเขาเอาโค้ดไปกรอกอะไรก็จัดทีมตามที่เราจัดได้เลยนะครับซึ่งมันจะเป็นการแชร์ทีมให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆเนาะได้ง่ายมากขึ้นและก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับซึ่งอันนี้คือดีมากๆเลยนะครับผมและทีนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมกิลเนาะที่เรียกว่า Clash Front นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราจะเรียกว่า War Guild ก็ได้นะเพราะว่าเราต้องไป ทำสงครามนะครับไม่รู้ว่าเขาเล่นยังไงเหมือนกันแหละแต่ว่าเราต้องไปสู้กับกิลอื่นๆนะครับผมซึ่งในกิลที่เราต้องไปเจอเนี่ยเขาก็จะสุ่มมาให้4กิลด้วยกันนะจากนั้นรูปแบบการเล่นเนี่ยมันก็จะมีอยู่3รูปแบบนะครับก็คือเขาจะแบ่งออกเป็นช่วงๆเนาะช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงเตรียมตัวช่วงที่2ก็จะเป็นช่วงวางคนนะครับแล้วก็ช่วงที่3จะเป็นช่วงต่อสู้เนาะซึ่งช่วงต่อสู้ก็จะแบ่งออกเป็นอีก2ช่วงนะครับก็คือช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่หัวกิลหรือว่ารองกิลของเรานะครับจะสามารถเลือกสมาชิกในกิลของเราได้นะว่าใครเนี่ยจะเป็นกองหน้านะครับเป็นทัพหน้าเนาะหรือก็คือแบบว่า เราก็ต้องเลือกเป็นคนที่แบบพลังเยอะๆนั่นแหละเนาะให้เป็นแม่ทัพประมาณนั้นนะครับผมจากนั้นเนี่ยคนที่ถูกเลือกมานะครับจะสามารถเซตทีมต่อสู้ได้ 5 ทีมนะครับส่วนสมาชิกที่เหลือที่ไม่ได้ถูกเลือกเนี่ยจะจัดได้แค่ 3 ทีมเท่านั้นนะครับและทีนี้สำหรับคนที่ถูกเลือกมาเนาะก็ต้องมาสู้กันกับอีก 3 กิลที่เหลือนะครับโดยหลักๆแล้วกิลที่เราต้องเจอเนี่ยก็จะเป็นกิลที่อยู่ใกล้เคียงกันนะครับอย่างเช่นในภาพตัวอย่างเนาะสีฟ้าก็จะไปเจอกับสีม่วงเลยก็สีเหลืองที่อยู่ด้านล่างนะแล้วก็ต้องแข่งกับตรงนี้นะครับส่วนสีส้มด้านล่างเนี่ยก็จะเจอกับสีม่วงเลยก็สีเหลืองประมาณนั้นนะทุกคนก็คืออยู่ในบล็อกที่ใกล้เคียงกันนะและทีนี้พอฝั่งไหนได้แต้มเยอะกว่านะครับก็จะยึดช่องตรงนั้นได้นะครับซึ่งตัวนี้เราก็ไปคุยกันในกิลให้ดีๆเนาะว่าอยากจะเคลื่อนทัพเนี่ยไปเจอกับกิลไหนอะไรยังไงเนาะมันต้องมีการวางแผนแล้วก็มีการพูดคุยกันด้วยนะและก็ในส่วนของของรางวัลนะครับมันก็จะแยกออกไปตาม rank ที่เราได้เนาะก็จะมีตั้งแต่ rank ปกติธรรมดาเลยนะครับผมขึ้นไปจนถึง top 1,000 นะครับซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นลูกแก้วแสงมืดเนาะตั้งแต่ 5 ลูกนะครับผมแล้วก็คนที่ติด top 1,000 เนี่ยจะได้อยู่ที่ 10 ลูกแล้วก็ได้ฉายาด้วยรวมถึงกุญแจแดงอีก 100 ดอกนะครับแล้วก็กุญแจส้มอีก 25 ดอกเนาะโอเคแล้วทีนี้อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คือการปรับตัวเลขใหม่ในตู้กาชานะทุกคนคือปรับใหม่แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนนะ rate ยังเท่าเดิมนะครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะแสดงเป็น rate โดยรวมนะทุกคนมันเลยรู้สึกว่าตัวเลขเนี่ยมันเยอะเนาะแบบว่า 3% 5% อะไรเงี้ยหลายๆคนก็บ่นเข้ามาเนาะเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับให้เป็นตัวเลขจริงๆไปเลยตาม rate ที่มันควรจะเป็นนะครับสำหรับ rate ในตู้แสงมืดเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจาก 3.25% เป็น 1.4% นะครับอันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องแปลกใจแล้วนะครับว่าทำไมในตู้แสงมืดโดนการันตีกันบ่อยเหลือเกินนะครับเพราะว่า rate จริงๆแล้วมันคือ 1.4% เนาะมันไม่ใช่ 3.25 นะครับอันนี้ก็เลยแบบว่าเข้าใจได้แล้วนะครับว่าทำไมมันถึงออกยากขนาดนั้นเนาะแล้วก็สำหรับตัวละครคลาส A นะครับจาก 5.22% เนี่ยจริงๆแล้วก็จะอยู่ที่ 3.43% นะและก็ของฮีโร่ทั้งหมดนะครับที่เป็น 2.05% เนาะจริงๆแล้วจะอยู่ที่ 0.72 และก็สำหรับตู้ rate up นะครับที่เขาแสดงว่า 3% นะจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ 0.97% เท่านั้นนะครับและทีนี้มันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น patch note เป็นไทม์ไลน์นะครับที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในอนาคตเนาะสำหรับ 1.2.2 เนี่ยก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับมีฮีโร่ใหม่เข้ามาด้วย 3 ตัวละครเนาะอันนี้ลืมพูดนะครับก็คือ 3 ฮีโร่ใหม่เนี่ยเขาก็เขียนว่ามีแทซี่นะครับมีลูก้าแล้วก็ฮอชกินเนาะใครที่จะรอสุ่มตัวไหนอยู่เนี่ยก็รอได้เลยนะครับ3ตัวละครนี้จะเข้ามาใน 1.2.2 แน่นอน และทีนี้สำหรับเวอร์ชัน 1.2.3 นะครับสิ่งที่น่าสนใจเลยก็จะมี New World Map Event นะครับก็จะเป็นกิจกรรมระดับ World Map นะครับคล้ายๆกับกิจกรรมปล้นคริสตัลนั่นแหละนะครับแต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือจะมีฮีโร่ใหม่เข้ามา 2 ตัวละครเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสมากกว่า 70% นะที่จะมีแสงมืดเข้ามาด้วยตัวหนึ่งนะครับอันนี้ผมแค่เดาเองส่วนตัวนะไม่ได้มีข้อมูลหรือไม่ได้มีอะไรอ้างอิงทั้งนั้นนะครับผมแค่เดาด้วยความคิดของผมเองนะครับว่ามันต้องมีแสงมืดเข้ามาแน่นอนอีก1ตัวนะก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวธาตุมืดนั่นแหละนะครับและก็น่าจะเป็นตัว damage ด้วยนะถ้าเพื่อนๆรอได้นะครับผมคิดว่ารอดูตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าถ้ามันเป็นตัว damage เนี่ยมันอาจจะเป็นแสงมืดที่เก่งมากๆอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมโอเคแล้วทีนี้นะครับผมนอกจากการอัปเดตหลักๆพวกนี้แล้วเนี่ยมันก็จะมี patch note อีกยิบย่อยเยอะแยะมากมายเลยนะครับประมาณ 20 กว่าข้อเนี่ยทุกคนรวมถึงการแก้บั๊กและก็การแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยอีกเยอะมากๆเลยนะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในคลิปให้ดูแล้วกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยลองไปอ่านดูนะว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับแต่ว่าผมจะพูดเฉพาะระบบหลักๆแล้วกันนะครับที่เขาอัปเดตเข้ามาเลยก็มันน่าสนใจเนาะส่วนที่เหลือที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยเพื่อนๆก็ลองอ่านดูจากที่ผมขึ้นให้ไว้ในคลิปแล้วกันนะครับโอเคมาดูที่การปรับปรุงประสบการณ์การเล่นเนาะซึ่งเขาเพิ่มเข้ามา 20 ข้อเลยนะครับแต่ว่าหลักๆที่มันน่าสนใจเลยเนี่ยก็คือข้อ 1 กับข้อ2นะครับที่เขาจะเพิ่มฟีเจอร์การกดข้ามการต่อสู้หรือว่าปุ่ม skip เข้ามาแล้วนะครับเวลาที่เราไปตีบอสหรือว่าใน arena ชั้นเลิศนะครับผมปกติเนี่ย arena ชั้นเลิศเนาะมันมี 3 รอบ บางทีเราชนะไปแล้ว 2 รอบอะเราก็รู้แล้วแหละว่าเราชนะนะครับหรือถ้าเราแพ้เนี่ยเราก็รู้แล้วแหละว่าเราแพ้แต่เราก็ยังต้องไปนั่งดูจนจบทั้ง 3 รอบเนาะซึ่งมันเสียเวลามากๆนะครับใน 1.2.2 เนาะเขาเพิ่มปุ่ม skip มาแล้ว ถ้าเราชนะ 2 รอบปุ๊บเนี่ยเรา skip ได้เลยนะครับหรือแพ้ 2 รอบก็ skip ได้เลยเลยก็ในการตีบอสกิลนะครับก็จะสามารถ skip ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างเสียเวลามากๆนะและก็ไปดูที่ข้อที่5นะครับก็คือเพิ่มฟีเจอร์การรับของแบบรวดเร็วเนาะสำหรับของรางวัลจาก Season Handbook นะครับปกติเราต้องไปจิ้มรับของรางวัลทีละอันทีละอันนะครับผมในอัปเดตใหม่เนี่ยเขาก็จะมีปุ่มเดียวเนาะเรากดปุ๊บเนี่ยรับของรางวัลทั้งหมดได้เลยนะครับอันนี้ก็สะดวกสบายมากๆ และก็ข้อที่6นะครับมีการแสดงชื่อไอคอนเนาะบน minimap นะครับเขาก็จะมีการแบบมีไอคอนนะครับบอกว่าอันนี้เป็นไอเทมอะไรนะครับแล้วก็มีชื่อไว้ให้ด้วยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ข้อที่8นะครับในหอคอยเนาะปกติเราจะไต่ได้ทีละ 20 ชั้นเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะเพิ่มให้เป็นทุกๆ 30 ชั้นแล้วนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยมันผ่าน 20เราก็อยากเล่นต่ออะไรประมาณนั้นนะเขาก็เลยเพิ่มนะครับให้เราเล่นได้เยอะมากขึ้นเนาะและก็ข้อที่9นะครับจะมีการลด cooldown สำหรับการ reset พรสวรรค์ด้วยนะปกติพรสวรรค์เนี่ยเราจะ reset ได้ฟรีในทุกๆ 7 วันนะครับเขาก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะให้เรา reset ได้ฟรีทุกๆ 3 วันนะครับผมและก็ข้อที่ 10นะครับฟีเจอร์ของกิลนะครับปกติเวลาที่เราออกกิลเนี่ยค่าความคืบหน้าของเราเนาะมันจะหายทั้งหมดเลยนะครับเราต้องไปเก็บใหม่นะครับซึ่งบางทีไปเริ่มอยู่กิลใหม่เงี้ยเราเก็บไม่ทันมันก็เก็บได้น้อยนะครับตรงนี้เขาก็เปลี่ยนใหม่นะให้เราแบบว่าออกกิลไปแล้วคะแนนความคืบหน้าต่างๆของเราเนี่ยมันจะไม่หายไปนะครับแล้วก็เวลาที่มีการโอนผู้นำกิลนะครับก็คือแบบหัวกิลไม่ on นานๆอะไรเงี้ยมันจะเปลี่ยนหัวกิลให้อัตโนมัตินะครับซึ่งตัวนี้เขาจะมีการแจ้งเตือนให้เราด้วยเนาะสำหรับคนที่ ได้รับเป็นหัวกิลแบบไม่รู้ตัวนะครับแล้วก็มีการลด cooldown สำหรับการส่งจดหมายกิลให้กับคนในกิลด้วยแล้วก็มีการขีดจำกัดจำนวนตัวอักษรในจดหมายกิลด้วยนะครับผมแล้วก็ข้อ 11 นะครับมีการปรับปรุงดีไซน์แผนที่ป้องกันของ Arena 3 นะครับซึ่งเขาปรับปรุงแค่ดีไซน์นะแต่ว่าโครงสร้างของแผนที่เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับและก็ข้อที่ 16 เนี่ยก็จะมีการยกเลิกการยืนยัน pop-up ในบางฟีเจอร์ในโหมดต่างๆเนาะซึ่ง pop-up ตัวเนี้ยก็คือพวกที่มันชอบเด้งขึ้นมาเวลาที่เราจะปิด auto นั่นแหละแบบว่ามันจะบอกนะว่าให้เราปิดแจ้งเตือนตรงนี้เป็นเวลา 7 วันอะไรทำนองนั้นนะครับผมซึ่งบางทีมันเด้งขึ้นมาบ่อยเกินไปจนน่ารำคาญเนาะแล้วก็บางโหมดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเด้งด้วยซ้ำนะครับผมเขาก็เลยจะเอาออกไปแค่ในบางส่วนนะแต่ว่าบางส่วนเนี่ยมันก็จะยังมี pop-up ตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนโอเคนะครับคร่าวๆหลักๆเลยสำคัญเนาะมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็ลองอ่านดูได้ตามรูปภาพที่ผมขึ้นให้ดูเลยและก็ในส่วนของกลไกการต่อสู้นะครับหรือว่าการแก้ไขบั๊กต่างๆเนี่ยก็มีให้ดูเหมือนกันนะครับยังไงเพื่อนๆก็ลองอ่านเพิ่มเติมดูได้นะโอเคสำหรับรายละเอียดของการอัปเดตเวอร์ชัน 1.2.2 ก็มีประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ